บอนไซตะโกหนูจิ๋วทาบกิ่งรากโยงนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ กลุ่มนี้เราจะรีวิวทีหลังนะคะ ตะโกค่ะ ตะโกจัดทรงแล้วนะคะ เขาลวดแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ ไม้ตอสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ กิ่งมันขึ้นติดหมดแล้วค่ะ ไม้เราคัดมาใส่ ลวดนะคะ คัดกิ่งเข้าลวด เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นะคะ คลิปหลังนะคะ ให้ใบมันขึ้นก่อนนะ ตะโกนะคะ ตะโกรากโยงนะคะ อันนี้เราทาบกิ่งนะ ตะโกรากโยง ต้นเล็กต้นจิ๋วนะคะ ถือว่าจิ๋วได้อยู่ นะ ต้นนี้นะ ต้นเล็กเล็กมากนะคะ ผู้ชายน่าจะยกมือเดียวไหว รากโยงนะคะ รากโยง นี่รากโยง สวยค่ะ น่ารักนะคะ มีมอสด้วยนะ มอสกำมะหยี่นะคะ นี่รากโยงสวย รากมีสามสี่เส้น สี่เส้นนะ สี่ห้าเส้น เล็กค่ะ เล็ก จิ๋วได้ค่ะ จิ๋วได้นะ อันนี้เป็นกิ่งเฉยๆนะคะ นี่ตัดต่อทาบตรงนี้เลย เห็นไหม <laughs> ทาบกิ่ง นี่นะคะ ตัวนี้ก็ทาบนะคะ ทาบนะคะ ไม่ใช่เสียบนะ ไม่ได้เสียบยอดนะ ทาบกิ่งนะ เอาต้นเข้าไป เอ่อ ต่อกับต้นนะคะ เอาต้น เอาต้นไปทาบกับต้นเลยนะคะ เอาไปวางไว้กับต้นเลย อันนี้ก็ทาบตรงนี้ กิ่งตรงนี้นะคะ เข้าลวดลวดเริ่มจะหุ้มแล้วนะ เนื้อผิวมันเริ่มจะ นะ เริ่มจะขยายแล้วนะคะ ขยายเข้ามารัดลวดแล้ว นี่ตรงนี้ก็ทาบกิ่งนี้ก็ทาบตรงนี้นะคะ เล็กค่ะ เล็กมาก จิ๋วมาก กิ่งนี้ก็ทาบตรงนี้นะคะ ตรงปลายๆนี่ตรงนี้ ทาบนะคะ ไม่ได้เสียบนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรากของเขานะคะ รากโยงนะคะ จิ๋วมากๆ เล็กมากๆนะคะ ไม่ได้จิ๋วค่ะ แต่ว่าเล็กเล็กมากนะคะ ก็ถือว่าจิ๋วได้ ถ้าเป็นจิ๋วก็จะประมาณก็ใหญ่นิดหน่อยนะ ถ้าจิ๋วก็ใช้ฝ่ามือยกนะคะ แต่อันเนี้ยยังใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่ <laughs> นี่นะคะ นี่ ข้างล่างจะเป็นน้ำนะคะ กระถางจะมีน้ำนะ รากเขาจะออกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหม เห็นรากเขาไหม ยกหนักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยกหนักเติบกับพี่น้องนะ มีแต่ดินล้วนนะคะ ถ้าเราส่งเราก็จะถงส่งหมดนี่เลยนะคะ แต่ว่าจะเทน้ำทิ้งนะ <laughs> ถ้ามีคนซื้อนะ มีคนให้ราคาเราแล้วนะคะ สามพัน บาท เรายังไม่ขายนะ เรายังไม่ขายนะคะ มีมอสด้วยนะคะ มอสจะเป็นมอสกำมะหยี่นะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะ รากนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะ รากโยงงอสวยด้วยนะคะ แล้วก็ต้นผิวแก่แล้วด้วยนะคะ ไม้แก่แล้วค่ะ ไม้แก่แล้วนะ นี่มีมอสกำมะหยี่ด้วยนะ นี่ ตรงนี้รอยทาบนะคะ ผิวเขาเริ่มจะตึงขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มจะตึงขึ้นมาใส่ลวดแหละ ดำค่ะ รากนี่ผิวดำหมดเลยนะคะ รากแก่แล้วนะคะ ต้นเล็กเฉยๆนะ แต่เขาแก่แล้วนะคะ ต้นเขาแก่แล้ว สวยค่ะ มีงอด้วยนะ เห็นไหม มีหยักด้วยนะ รากตรงรากแก่แล้วนะคะ รากดำปึ๊ดเลยค่ะพี่น้อง ยังถึกน้ำยังดำคักค่ะ นี่นะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดู มีคนให้ราคาเราแล้วนะคะ สามพัน บาทนะ แต่เรายังไม่ขายนะคะ หายากนะคะ ไม้แบบนี้นะ หายากมากๆ ถ้าเราส่งเราก็จะส่งแบบนี้เลย มีคนให้ราคานะคะ แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะ เรายังไม่บอกว่าเราอยากได้เท่าไหร่ เพราะเราอยากเลี้ยงอยู่ มันมีอยู่ต้นเดียวนะคะ หายากนะไม้แบบนี้นะ เราก็อยากสะสมนะคะ พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ